สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับคุณครูนาโอมินะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเด็กๆค่ะให้เรามาร้องเพลงสวัสดีทักทายกันก่อนค่ะ เด็กๆที่นั่งอยู่นะคะ ให้เด็กๆยืนขึ้นนะคะ แล้วให้เราไปร้องเพลงทักทายกันค่ะ เตรียมตัวนะคะ เดินเลยค่ะ วิ่งเร็วๆได้นะคะ สวัสดีตอนที่เราเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนที่เราพบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า
สวัส
สวัสดี วิ่งค่ะ วิ่งเร็วๆเลย
ยก
มือซ้าย
ยก
ยกมือขวา
ยกมือขวา
นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ ค่ะเด็กๆคะและวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณครูนาโอมิและวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แล้ววันนี้หัวข้อของเราก็คือ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ1ถึง10 ค่ะ คุณครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆนะคะ รู้ตัวเลขอาราบิก1ถึง10 แล้ว แต่วันนี้เราจะมาเรียนตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขไทยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ดูอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะ1ถึง10 ตัวเลขไทยกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะ คุณครูนะคะจะสุ่มนะคะขึ้นตัวเลขขึ้นมานะคะแล้วให้เด็กๆลองอ่านเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ว่า ตัวเลขที่คุณครูขึ้นนั้นคือเลขอะไร เริ่มนะคะ ไปเลยค่ะ ตัวเลขอะไรคะ เลข 3 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เลข 6 ค่ะ ใครตอบบ้างคะ ใครตอบแบบนี้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 10 นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ เลข 2 และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ เลข 7 นะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เมื่อกี้นี้ตัวเลข1ถึง10 ตัวเลขไทยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือบ้างนะคะ เรามาดูซิ เดี๋ยวเรามาอ่านนะคะ1ถึง10 พร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตัวที่1เลย อ่านว่า 1 สะกดพร้อมกันนะคะ หอนออึงอ1ไม่เอก1 1 ต่อไปตัวต่อไปค่ะ 2 สองอ 2 2 ต่อไปนะคะ 3 สอาม3 นะคะ ต่อไปนะคะ 4 สออีสีไม่เอก4 ต่อไปนะคะ 5 หออาหาไม่โท 5 ตัวต่อไปนะคะ 6 หออกก6 ต่อไปค่ะ 7 จอเอกดอ 7 ต่อไปนะคะ 8 ปอแอดอ 8 ต่อไปค่ะ 9 กเอาเกาไม่โท 9 และตัวสุดท้ายนะคะ 10 สออีบอ 10 โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะขึ้นนะคะคำตัวเลขนะคะ ตัวหนังสือขึ้นมา แล้วให้เด็กๆลองอ่านเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆอ่านได้อยู่แล้ว ให้เด็กๆมีความพยายาม นะคะ เด็กๆก็จะอ่านได้ค่ะ เราไปดูเลยนะคะ ตัวที่1เลย นี่ค่ะ ลองสะกดสิคะ อ่านว่าอะไรคะ สอ งอ สองนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ สอ งอ สอง ตัวต่อไปนะคะ เด็กๆลองสะกดเลยนะคะ ดังๆเลยค่ะ หออาหาไม้โท ห้า หออาหาไม้โท ห้า ต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ สะกดดังๆเลยค่ะ จอเอดอเจ็ด จอเอดอเจ็ด เก่งมากค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่านว่า ดังๆค่ะ อ่านว่า สออีบอสิบ สออีบอสิบ โอ้โห เก่งที่สุดเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีไหมคะ เด็กๆอยากเล่นเกมแล้วใช่ไหม เตรียมตัวเลยนะคะ เกมนี้นะคะ คุณครูจะขึ้นนะคะ ตัวหนังสือตัวเลข 1 ถึง 10 นะคะ เป็นตัวหนังสือคุณครูจะสุ่มนะคะ แล้วให้เด็กๆอ่าน ให้เด็กๆฝึกอ่าน แล้วก็ไปหยิบของให้ตรงกับจำนวนที่คุณครูจะขึ้นให้นะคะ โอเคไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆยืนขึ้นค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆแค่คนละ 5 วินาทีเท่านั้นนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำนี้ค่ะ นับแล้วนะคะ เด็กๆวิ่งไปหยิบของเลยค่ะ 1 2 3 4 5 หมดเวลา เรามาดูนะคะว่าคำที่คุณครูขึ้นคือเลขอะไร เรามาอ่านกันค่ะ สอ อาม สามค่ะ ใครหยิบมา 3 ชิ้นบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปนะ ตั้งใจนะ ไปค่ะ อ่านเลยนะคะ ไปเลย 1 2 3 4 5 หมดเวลาค่ะ เรามาอ่านกันนะคะว่าเด็กๆจะหยิบถูกหรือเปล่า หอนออึงอหนึ่งไม่เอก 1 นะ คะใครหยิบมา1ชิ้นบ้างคะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาแล้วนี่เลยค่ะ เด็กๆฝึกอ่านเลยนะคะ ไปค่ะหยิบของค่ะ1 2 3 4 5หมดเวลาค่ะโอเคเรามาอ่านกันนะคะ หอ อา หาไม้โท 5 5ชิ้นค่ะใครหยิบมา5ชิ้นบ้างคะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เด็กๆคะเก่งมากๆเลยค่ะโอ้โหวันนี้เราเรียนกันคณิตศาสตร์หัวข้ออะไรนะคะตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือใช่ไหมคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถที่จะอ่านได้นะคะแล้วก็เขียนได้ด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะจบกันนะคะคุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำเหมือนกันนะคะให้เด็กๆดูไปที่ใบงานหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะคุณครูก็จะมีเลขนะคะเป็นเลขอาราบิกนะคะที่เด็กๆรู้อยู่แล้วนะคะกับตัวหนังสือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้ตรงนะคะให้ตรงกับตัวเลขนั้นๆนะคะโอเคไหมคะง่ายไหมคะ ถ้าง่ายนั้นเด็กๆรีบทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะโอเคไหมคะโอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะจบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆคะ แล้วเจอกับคุณครูนาโอมิใหม่นะคะในวันถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ